สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมนะฮะวันนั้นเกมดิฉันนะครับวันนี้จะมาสอนทำเดี๋ยว ไม่รู้จะบอกยังไง บอกไอบอก ป้ายบอก item นะฮะ สอนทำ item frame บอกชื่อ item ครับนี่ อันนี้ผมเป็นไม้โอ๊กแปรรูปนะและผมก็ คุณต้องเอานิ้วไปจ่อมันห่างๆฮะนี่มันก็จะขึ้นชื่อให้อย่างเงี้ยฮะ ตั้งชื่อเอาว่ารอๆนะ อ่าฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะก็มาชมกันเลยนะฮะก็ สิ่งที่คุณต้องเตรียมนะฮะก็อย่างแรกนะฮะ สิ่งที่คุณต้องเตรียม คือบล็อกอะไรก็ได้นะที่ผมชอบก็คือบล็อก diamond เพราะมันดูมีสง่านะฮะก็ ผมจะเอาเป็นบล็อกอะไรที่เป็น item บล็อกดีนะ เอาดาบนะฮะว่าใน Survivor ผมไม่มีอะไรก็ต้องดาบไม้แล้วก็ต้องอัปเดตเป็นดาบหินเพราะดาบหินมันก็หาง่ายฮะก็ แล้วก็ยาเลเวลครับ ยาเลเวลแล้วก็ ไอ้เจ้าเฮียนี่เอ็นวิวนะฮะก่อน เอ็นวิวเอ็นวิว เออนี่ไงไม่เห็นได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยเขาอย่างอื่นนะก็ต้องเอา บล็อกที่คุณชอบมาหนึ่งบล็อกนะมาสาม แต่แต่คุณจะวางกี่บล็อกนี่ผมจะวางสี่บล็อกแล้วกันเนาะ ก็วางอีกขึ้นอีกหนึ่งบล็อกนะฮะก็ อ่าลืมอีกอย่างหนึ่ง คือก็เอา item frame มาวางไว้นะฮะ item frame เลย frame ถ้าใครไม่เข้าใจก็ ค่อยๆดูก็ได้ค่ะไอ item frame มาวางวิธีนี้ในคอมก็ทำได้นะครับ อ่ะ อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้เอาใส่เออแหลกแหลกชิป มันไม่ได้ครับที่ไม่ใช่วิธีทำฮะแค่กดเผลอกดนะฮะมันแหลกนะฮะ โทรศัพท์กากกันนิดเลยเนาะ อ๋อดาบไฟครับ นี่ก็เอา item frame วางไปนะก็ ก็เอาเอ็นวิววางไว้ข้างๆนะครับ <coughs> นี่ก็เอายาเลเวลเขาขว้างอย่างนี้ อ่ะพอประมาณแล้วค่ะก็ ก็เอาวางที่ anvil ครับแล้วก็เอาสมมติว่าผมจะเอาอะไรดีนะดาบแล้วกันที่ผมพูดเมื่อกี้แล้วก็ให้พิมพ์ว่าเราไปพิมพ์ออกแป๊บนึงนะฮะ ดาบ หิน กากากนะฮะ ก็จะได้มันนี่ครับ กดแล้วครับ แล้วก็ของไม่มีฮะ ก็กดที่นี้นะ แล้วก็ดูของ แล้วก็กดที่กล่องสมบัตินี่ฮะ ก็ ดาบหินกากๆครับ แล้วก็เอาใส่ตรงเนี้ย item frame ของเรานี่ นี่เขาก็จะขึ้นดาบหินกากๆครับ ก็วิธีง่ายๆครับ ควายก็สามารถทำได้นะ ใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กด subscribe นะครับ และอย่าลืมนะ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือแรงบันดาลใจในการทำ channel ต่อไปนะ ผมขอใช้คำเหมือนซีร้อยแล้วกันนะหรือจะใช้คำไหนนะฮะ ก็ บ๊ายบายนะฮะ สวัสดีครับ